โควิดที่ทำให้คนไทยหารายได้ฝืกเคืองและถดถอย <S 2> <S 2> <S แม้ว่าณปัจจุบันนี้ประเทศไทยจะอยู่ในภาวะวิกฤตโควิดที่ทําให้คนไทยหารายได้ฝืดเคืองและถดถอยแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นคือแทบจะทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อธุรกิจ ใช้เน็ตในการเรียนออนไลน์และทำงานเวิร์กฟอร์มโฮมหรือติดต่อกับครอบครัวที่อยู่ห่างกันแบบโซเชียลดิสแทนต์และสิ่งที่ตามมาคือค่าโปรมือถือซึ่งบางคนจ่ายเดือนละ200บาทเท่ากับปีละ2 4 0 0บาทบางคน300บาทเท่ากับปีละ3,600บาท500บาทเท่ากับปีละ6,00 0บาท800บาทเท่ากับปีละ9,600บาท1 0 0 0บาทเท่ากับปีละ12,000บาทหรือมากกว่านั้น จะดีไหมถ้ามีโปรมือถือเหมาจ่ายปีละเพียง2,090บาทหรือเฉลีย่ยเดือนละเพียง175บาทมาให้เราใช้อีกทั้งยังเป็นโปรที่สามารถโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด24ชั่วโมงไม่อั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบแม็ก p e ีดแรงสุดไม่ลดสปีดไม่อั้นอีกด้วยโดยมีเงื่อนไขว่าผู้มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้โปรมือถือนี้ต้องเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แอปพลิเคชัน ITS โดยการซื้อลิขสิทธิ์ต่อจากผู้แนะนําเพียงครั้งเดียวเมื่อคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ITS แล้วนอกจากจะมีสิทธิ์ได้ใช้โปรมือถือในราคาประหยัดคุณยังสามารถนําลิขสิทธิ์ ITS ไปขายต่อให้กับผู้ที่ต้องการใช้โปรราคาประหยัดเหมือนกับคุณเพื่อสร้างรายได้อย่างไร้ขีดจํากัดอีกด้วยคุณสามารถนําแอปพลิเคชัน ITS ไปรับเติมเงินมือถือ3า่ายยักษ์และมีคะแนนสะสมไว้เป็นรายได้ให้คุณด้วยคุณสามารถนรําล้างค้าสินค้าและบริการเข้าร่วมแนะนําให้กับสมาชิกในแอปพลิเคชัน ITS ซึ่งในขณะนี้มี มาชิคถึง2ล้านกว่ารหัสและเมื่อตัวคุณเองซื้อสินค้าและบริการในแอปพลิเคชัน ITS จะมีคะแนนสะสมเป็นรายได้ให้คุณด้วยคุณคิดว่าดีไหมครับเศรกิจแบบนี้หากจะเลือกทําธุรกิจต้องเลือกทําธุรกิจที่อยู่บนพื้นฐานของความจําเป็นของมนุษย์นั่นคือสัญญ,ญาณอินเทอร์เน็ตถูกต้องไหมครับไม่ใช่วิกฤตแบบนี้จะต้องไปยัดเยียดสินค้าที่ไม่มีความจําเป็นไม่เป็นที่ต้องการและเพิ่มราย่ายให้กับเพื่อนๆเหมือนคุณต้องการวัคซีนไฟเซอร์แต่นําวัคซีนชิโนแวกมายัดเยียดให้ถูกต้องไหมครับ ท่านใดสนใจใช้โปดีโปรถูกและมีะไรายได้สอบถามรายละเอียดได้นะครับไม่ใช่เรื่องยากครับสวัสดีครับาาชีวิิตคกรนนนึง